ก่อนตัด อันนี้คุณลุงหนุ่มนะคะ ชื่อคุณลุงหนุ่ม เริ่มตัดแล้ว สวัสดีวันเสาร์ วันนี้ เรา พามาชมการตัดไม้ลำนำส่ง อย่างใกล้ชิดนะคะ วันนี้ ทุกครั้งมีแต่ รายงานให้เพื่อนๆดูทางภาพนิ่งนะคะ ตอนวันนี้เรามาในนามในรูปแบบวิดีโอ นี่คือกอไผ่เป็นๆที่ เราใช้ตัดนำส่งลูกค้าเราแต่ละรอบแต่ละรอบที่เราเคยเอาลงให้ดูนะคะ เป็นกอไผ่สีสุกที่ได้รับการบุกเบิกถากถางแล้ว ซึ่งที่จริงมันจะ รกมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าทีมงานหนุ่มเรา ได้ถากถางออกไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ ที่จริงมันจะเป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ไผ่สีสุกนี่คือชุดส่งของเขาอยู่รอบด้านอย่างนี้นะคะ สตาร์ทเครื่องแล้วเราก็จะเสียงดังอีก เสียงดังนิดหน่อยนะคะ เสียงดังมาก วันนี้ หนุ่มไผ่สีสุกเรามาทำงานกัน2 วัน 2 คนค่ะไม่ใช่2 วัน 2 คนนะคะ ว่าวันนี้เรารับออเดอร์ไม่มาก นะคะ นัดให้ลูกค้ามารับในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ข้าวเดียว
เราก็เลยจะตัด
นั่นแล้ว
ไว้
บอกว่าบ่ใส่
วันนี้
ถือมา
แล้วก็เอาไปรอลูกค้าที่สวนไผ่บุรีรัมย์บีแบมบูของเรานะคะ
รวดเดี๋ยวมาพี่ก็
ในวันพรุ่งนี้ลูกค้าเข้ามารับเอง เนี่ยค่ะ มันมีลำที่ ถ้าเกิดเราไม่ได้ตัดไปใช้เลย มันก็จะหักตายเองตามธรรมชาตินะคะ ถ้าเกิดอยู่ตามป่าตามดอยอะไรอย่างนี้ มีลมพัดเสียดสีกันหน่อย ประกอบกับอากาศร้อนๆ อาจจะเป็นตัวก่อเชื้อเพลิงได้อย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้น ไม้ประเภทชนิดไผ่อย่างนี้มันต้องมีการตัดออก แล้วก็ให้ตัว ใหม่เกิดใหม่ขึ้นมานะคะ หน่อใหม่เกิดขึ้นมาแทนที่ได้ ซึ่งต่างจากไม้อื่น คือตัดแล้วก็ตัดไปเลย แต่ไผ่สำหรับไผ่นี้ตัดไปแล้วก็มีการออกหน่อขึ้นมาแทนที่กันเรื่อยๆนะคะ
มันน้อยนี่มันออกสองลำ ลำมันน้อยก็บอกว่า ลำเดียว
ก็จะเป็นการตัดแบบนี้เรื่อยๆ ก็ต้องเลือกเอาลำ ใดลำหนึ่งออกก่อนนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ ให้ เพื่อนๆได้ดู ได้เห็นหน้างานของเรานะคะ ก็ถ้าสนใจไม้ลำขนาด 3-4 นิ้ว ก็ทักสั่งเราเข้ามาได้นะคะ บริการ จัดหาแล้วก็นำส่งให้ สำหรับ ในบุรีรัมย์ของเรานะคะ
อุ้ยหลุดลงเลยดิ เยอะไหม น้องเมียนมั้ย
เอาใจเย็นๆนะคะ
น้องเมียนมั้ย
อย่าเอา เนื้อตัวเลือดเราไปแลกไปทากอไผ่นะคะ อย่าเอาเลือดเราไปทากอไผ่นะคะ
ยังถนอมอยู่ห่ามึงยังสิลงไปอยู่
บรรยากาศ การตัด ลำไผ่สีสุกนะคะวันนี้ มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะวิ่ง100 เมตรมากันแล้วนะคะ
ไป หนึ่งสองสาม พอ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 
โอเคค่ะ เป๊ะเบอร์ ลงได้อย่างสละสลวยสง่างาม ไม่มีใครเจ็บ ไม่มีใครเสียชีวิต
เอา เอาเฝ้าไป
ดูนะคะ กิ่งของเขา มีพิษสงอยู่ตามข้อ เป็นหนาม
แล้วประกอบเลื่อยตัวนั้นมาให้นะ
งานนี้ลูกค้าสั่งเป็นท่อนนะคะ เราก็จะตัดเป็นท่อนๆ ส่งให้นะคะ ซึ่งเขาต้องการท่อนละ1.5 เมตรนะคะ
นี่ไม่ได้ มือ
เดี๋ยวเราจะนำภาพนิ่ง ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับไม้ที่ตัดออกมาแล้วเป็นท่อนๆนะคะ ลำนี้ยาวประมาณ 10 เมตรได้ค่ะ ยาวเข้าไปในป่านู่นนะคะ